SUPERSTAR Showcase สัปดาห์นี้ มีน้องๆคนเก่งขึ้นเวทีโชว์ความสามารถ ทั้งร้องเพลง เต้น เล่นดนตรี ซุปเปอร์สตาร์ดาวเด่นประจำสัปดาห์นี้ ได้แก่
But I got up, get ready, 'cause the time enough. I see it all, I see it now. I've got the eye of the tiger, a fighter, dancing through the fire. 'Cause I am a champion, and you're gonna hear me roar louder, louder than a lion. 'Cause I am a champion, and you're gonna hear me roar.
คลิปหน้ามาร่วมลุ้นกันว่า ใครจะเข้าไปชิงตำแหน่ง Best of the Week Superstar Showcase สนับสนุนโดย Superstar Academy Believe in Yourself สัปดาห์หน้ามาพบกันในรายการ Superstar Showcase
สำหรับทุกคนที่เข้ามาออดิชั่นกับเราในวันนี้ ล้วนแต่มีสิ่งที่อยากทำสิ่งที่อยากเป็น แล้วคุณล่ะ มีสิ่งที่คุณฝันไว้ไหม
ก็อยากจะเป็นนักร้องที่สามารถร้องได้เต้นได้ครับ
อยากเป็นนักแสดงค่ะ
ผมอยากเป็นนักดนตรีครับ
กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะคิด และกล้าที่จะลงมือทำ
เพราะพวกเราเชื่อว่า
ทุกความฝันเป็นจริงได้
Every dream
is
possible.
หลักสูตรปริญญาตรี ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาดนตรี สาขาศิลปะการแสดง วิทยาลัย Superstar College of Asia